ช่วงนี้กล่องสุ่มกำลังเป็นที่นิยมมากในโอกาสวันปีใหม่หลายๆคนอาจจะได้เที่ยวอาจจะได้รับของขวัญกันแต่ยังมีคนอีกกลุ่มนึงที่เขาเสียสละวันหยุดเพื่อสังคมพวกเขาบางคนอาจจะไม่เคยได้รับของขวัญวันปีใหม่เลยด้วยซ้ำพวกเราจึงอยากทำกล่องสุ่มของขวัญปีใหม่ขึ้นมาให้กับคนเหล่านี้ได้เติมเต็มหัวใจเป็นการตอบแทนความเสียสละและได้สนุกสนานกับการลุ้นว่าข้างในจะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับโอเคครับนี่ก็มีกล่องสุ่มอยู่ประมาณห้าอันคือข้างในเป็นของอะไรไม่รู้หรอกกล่องใหญ่ก็ไม่ได้หมายความว่าดีนะครับ
โอเค แต่ของทั้งหมดนี้มูลค่าทั้งหมดรวม
หมื่นหลักหมื่น
อ่า
รวมๆหลักหมื่นอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเราให้กับคนที่แบบรายได้น้อยอะไรเงี้ยถือว่าพูดไปแล้วในเสียงคนแรกเลยครับรปภหมู่บ้านที่ผมรู้จักมานาน คือรปภคนนี้ก็คือแบบไม่หลับไม่นอนอยู่แล้วอยากจะเอาของมาให้เป็นปีใหม่ครับเรามีกล่องสุ่มให้เลือกครับ
คุณน้าเลือกไปหนึ่งกล่องครับกล่องเล็กกล่องใหญ่ก็ได้เอาไปหนึ่งกล่องครับผม
เอากล่องนี้ใช่ไหม
อ้าวเลือกแล้ว
กล่องนี้นะ
เอาอันนี้ใช่ไหมครับ
เอาจริงๆนะ
อ่าโอเคครับผม
เปลี่ยนไม่ได้นะ
เห็นไม่ได้นะแกะเลยครับผมได้อะไรก็เอาไปเลยครับผม
แกะเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะแกะยังไงก็ได้ฮะ
เฮ้ยมาม่า
เอาอะไรอ่ะ
พร้อมถ้วย
ได้ทองครับผมทองอันนี้ทองแท้นะครับผมลุงเอาไปทำอะไรเอาไปขายเลยครับ
คงไม่ขายหรอก
โอเคครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ก็คงไม่ขายก็เก็บไว้
เป็นทองแท่งหนึ่งกรัมนะครับโอเคครับผม
ครับผมครับครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
โชคดีครับโชคดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
สุขสันต์ปีใหม่ครับผมมาม่านี่คงได้กินในป้อมแล้วแหละ
ครับผมเช่นกันครับผม
ทองแตกทองแตก
โอเคครับตอนนี้เราก็มาเป้าหมายต่อไป
ที่จุด จุดของกู้ภัยนะผมอาสากู้ภัย
อ่าแก๊งของเราเอง
ใช่เมื่อก่อนเราเคยทำคลิปกู้ภัยอยู่แล้วมีพี่คนหนึ่งที่เขาช่วย
ช่วยเหลือเรามาตลอดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่วยคนทั้งวันทั้งคืนจิตใจนี่คือให้อาสาสมัครไปแล้ว
ปกติพี่ทำกู้ภัยนี่ได้เงินปะ
ไม่ได้เงินกันนะครับ ทั้งหมดนี่ก็ไม่ได้เงินกันนะ ก็คือทุกอย่างก็เป็นของกันเองนะครับ
อ๋อ ผมเห็นว่าพี่ทำดีมาตลอดวันนี้ก็เลยเอาของขวัญมาให้ครับอ่าชี้ชี้กล่องไหนกล่องไหน
พี่หยิบแล้วหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
เปลี่ยนไม่ได้นะเปลี่ยนไม่ได้นะแกะเลยแกะเลย
จะได้ได้แล้ว
เฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ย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 
ไอ้รองเท้า
มาม่าอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ทำไมช่องเราให้แต่มาม่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเย็นดิได้อยู่แล้ว
แบ่งปันอ๋อเพื่อนเอานี้เอาทอง
ตอนที่ผมเก็บไว้ครับ ไม่ปีใหม่กินมาม่าเหรอ
สุขสันต์วันปีใหม่ครับผม
สุขสันต์ปีใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ครับมีมีอะไรอยากบอกคนไทยไหมครับช่วงปีใหม่
ก็อยากให้ทุกคนขับรถนะครับ ไม่เมานะครับ ขับรถช้าๆป้องกันรถอุบัติเหตุครับผม
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โหยกลิ่น
ล้างมาทุกคันนะ แต่มันจะอย่างนี้แหละ
วันนี้นะผมเราก็เอาของนะครับมาเห็นพี่ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ววันนี้ก็เราจะมาให้พี่บ้าง
ใช่ครับเป็น พี่เคยเห็นกล่องสุ่มไหม
เคยครับ
นี่คือกล่องสุ่มให้เลือกกล่องหนึ่งครับว่าจะเอากล่องไหนโอ้โหกลิ่นได้อยู่นะ
อ่า
เอากล่องนี้ครับไม่เปลี่ยนนะพี่ไม่เอากล่องใหญ่เลย อ่ะลองครับลองแกะเลยครับเฮ้ยพี่ไม่เปลี่ยนจริงนะ
ไม่เปลี่ยน
ให้เป็นกำลังใจช่วงปีใหม่ครับ
จะได้อะไรได้
กล่องสุ่มของขวัญนะครับ
ครับ
เอ้ยสบู่สบู่เอ้ยอันนี้คุ้นๆนะเหมือนอยู่ในคลิปอะไรวะ เหมือน
กล่อง
คืออะไร
อ่า
อันนี้สามขาวาง
ของในกล่องนี้คุ้นๆอยู่อะ
อันนี้
อ่า
อ่า
โทรศัพท์มือถือครับ
ก็ให้พี่ไปเลยครับ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลย
นะ
ดีใจ
ลองลองแกะดูลองแกะดูก่อนครับ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับผม
ยังอยู่ในประกันครับ
ขอบคุณมากเลยพี่
ครับ
อ่าทุกอย่างครบครับอู้ปรบมือหน่อย
ของทุกอย่างเป็นของมือถือเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับ
ปกติปกติพี่ใช้โทรศัพท์มือถืออะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ใช้ เอส เก้า เอส เก้า ว่าสี่ปีที่แล้วรุ่นตัวแรกเลยที่ออก
อ๋อโทรศัพท์ใช้มาสี่ปีแล้ว
ใช่
ตอนนี้ถือโอกาสปีใหม่เราก็ได้เปลี่ยนโทรศัพท์ให้พี่เขาใหม่ด้วย
ใช่ครับครับผม
อย่างลื่นอ่ะลองมาแล้ว
ผมขอบคุณมากเลย
โอเคครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับ
สุขสันต์วันปีใหม่
ครับผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีดับเพลิง
เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่ทำเพื่อส่วนรวม
ใช่คือเขาก็ต้องแบบอยู่เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะใช่อันนี้ก็คือเป็นดับดับเพลิงที่เราเคยร่วมงานตอนทริปกู้ภัยก็เดี๋ยวเอาไปให้เขาสุ่มครับเหลือกล่องกล่องสุดท้ายแล้ว
ตามมาเลยครับผม
พี่ก็เป็นนักดับเพลิงอยู่ที่นี่ใช่ไหมโอเคตอนนี้เหลือสองกล่องครับให้พี่เลือก
ก็คือพี่ให้คนอื่นมาเยอะแล้ววันนี้พวกเราเอากล่องสุ่มให้พี่เล่นเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆในวันปีใหม่ครับผม
ครับ
ครับขอเป็นกล่องนี้แล้วกัน
อ่าโอเคครับผมไม่เปลี่ยนใจนะพี่
ไม่เปลี่ยนใจ
แกะเลยครับแกะเลยครับ
คน
เฮ้ยอ๋อนี่อันนี้กันน้ำร้อนหนึ่งนะครับอันนี้กันน้ำร้อนจริงนะครับ
อ๋อ ลมเหรอครับ
ลมกับ
พัดลมพัดลมครับซองได้มีซอง
มีซองเนี่ยเป็นซองเงินนะครับผมก็ให้พี่เขาไปเปิดเอาเองดีกว่า
ก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ครับผมมีอะไรอยากจะบอกเอ่อคนไทยในช่วงปีใหม่ไหมครับ
อยากจะเตือนเรื่องของฟืนไฟนะครับเวลาออกจากบ้านให้ถอดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากเจ้าที่ดับเพลิงบางชันครับผม
โอเคครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม
กล่องสุดท้ายเอามาให้กับแม่บ้านออฟฟิศคนใหม่นะครับที่เพิ่งมาดูแลเราได้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว ป้าพึ่งครับอันนี้ป้าพึ่งอันนี้เป็นกล่องสุ่มปีใหม่ครับ
เนื่องจากคุณป้าได้ดูแลพวกเรามา
เหลือกล่องสุดท้ายแล้วไม่มีให้เลือกแล้ว
ตกใจแล้วเนี่ย
กล่องสุดท้ายให้กับแม่บ้านนะครับผม
ใจเกิดมาไม่เคยได้เลยนะเนี่ย
โอ้จริงไหมครับ
ตื่นเต้นมือไม้สั่นตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วยแกะครับช่วยแกะ
ได้ได้ได้
เปิดมา
มีเงินด้วยอ่าซองเงินด้วยนะครับผม
ฮึบอ่า
โอ้
โอเค
อ่า
ย่างกุ้งนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตะแกรงเอาไว้ย่าง
แกงย่างกุ้ง
อันนี้ก็คือพัดลมนะครับผมพัดลมครับผม
ให้ของเย็นก็ต้องคนให้ก็ต้องเย็นเย็น
เย็นๆครับขอบคุณครับ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆของปีใหม่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวขอคืนนะครับ
เอ้ยไม่ใช่ให้ป้าไป
ก็มีอะไรอยากจะบอกคนดูไหมครับปีใหม่นี้
ขอให้มีความสุขทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อ่าโอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับปีนี้บอกเลยว่ามันจะเป็นปีที่ดีขึ้นครับไปทำคลิปต่อ
ที่แล้ว ทำคลิปต่อเจอกันนะผมปีหน้า
กดติดตามด้วยนะครับ